โอเค
This is Professor Raymond Knowby.
ชิบหาย
History will reflect that I am the wretched soul responsible for awakening a Kandarian demon.
เจอยายแก่
I beg you to perform the following actions in order to prevent its further spread.
ไปคู่กันเลย ต่อ
ได้พี่ไปดู
combo
tower
with me
I've drawn a map and split it into pieces to hide
ไฟ tower
เฮ้ย
them from the demon.
โอเคเข้ามาเราผมเลยพี่
มีขวาน
Gather the pieces to find the location of the Kandarian dagger and the lost pages of the Necronomicon.
แล้วฟาร์มนี้ปุ๊บ นู่นไปนู่นเลย พี่ ลากไปนู่นเลย มีกล่อง
ไม่เอากล่องอ่ะอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอาเหรอผมคิดว่าอยู่ข้างในอ๋อมันมีอีกนี่พี่
Come to Papa.
ใช้หอกเลยเหรอข้างในมีอีกปะ
มีพี่ไม่ตรง
A divine force flows through me.
อู้ มาเชนเต้
What a libation!
เก็บมา
ไอต่อ เอานี่ไปเอานี่ไปพี่มีสองอัน
ว่าไงพี่ อ๋อโอเคได้ได้เดี๋ยวผมอัพเทไม่น่า
โอ้ยดาบม่วงเหรอ หรืออะไรอ่ะ
มาเชนเต้พี่มาเชนเต้ไม่ใช่ดาบ
ใช้เลยดีกว่า
ดาบโบผมครับพี่
Smooth.
อ๋อโอเคเดี๋ยวอัพ stamina ก่อนนะน้องๆโอเค
พี่ไปเลย เดี๋ยวนะทำไมเพื่อนเรามันเลื่อนรถเยอะขนาดนั้นวะพี่
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เหมือนจะเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าเฮ้ยลูกโม่โอ้โหเสร็จกูเลย
Yeah,
โอเค
มันทำเจียวแตก แน่เลยวะพี่ถ้าทำนั้นอะ
this'll do.
รออะไรอ่ะของม่วงต่อ
เดี๋ยวเปิดโอ้ยเลื่อยม่วงพี่
A curious concoction.
มาพี่เอง ถ้าเลื่อยอ่ะตัวนี้ตัวตีด้วยดิ
ใช่
เหมือนมีเสียงใครมาหายใจแล้วต้นคอกูนะ
Extraordinary.
ใครมาหายใจแล้วต้นคอพี่หรือเปล่ามีกล่องอีกกล่องหนึ่งมั้ยเนี่ยต่อ
ข้างนอกพี่น่าจะข้างนอกอะไปดูก่อนเนี่ยข้างนอกพี่ของขาว
อ่ะ
Drink deep of this potion, friend.
โอเค เมื่อเราอัพ stamina เสร็จปุ๊บแล้วก็ melee ยาวๆเลยฮะน้องๆอันนี้เป็นสูตร
มาเราต้องไปก่อน
อือฮึ
Ooh, how I've missed these.
เอาได้อีกหนึ่งอันนี้มาโอเค melee 4ก่อนก็พออย่าเพิ่งตันแล้วก็เดี๋ยวไปอัพเลือดจะได้อึดๆตัวนี้ไม่เน้นเกาะเน้นเลือด
ถึกไว้ก่อน
ถ้าสู้กับบอลตรงก็น่าจะได้อยู่แต่เลื่อยมันช้ามากกว่าต่อพี่ใช้แล้วแบบมันช้าชิบหาย
พี่ก็ต้องทำสคริปต์แอนิเมชันนะพี่
What hellion lurks in the darkness?
<laughs>
เกาะ
I release thee!
โอเคมีกล่องตรงนี้
เออโอเคจัดไป
2กล่องเสียง2กล่องนะดาบ Excalibur
<laughs> There's no stopping me now.
ด้านในมีอีก1 กล่องขอกล่องอะไรเอ่ย
ทันแรงไหม ขอฟ้าเธอนี่ถามกล่องพี่กล่องนี้กล่องอะตรง
ไม่ กล่องธรรมดาว่ะ
นี้ก็มีโอ๊ยโอ๊ย
Better find me some more of these.
ไปต่อโดนต่อโดน
Back to the depths from whence you came!
เอาให้ ขอหน่อยละกันประเดิมศพแรก
The next one of you primates,
อืม
even
Thy respite is over!
เพื่อน โอ้โหหลังเข้าไม่รู้เรื่อง
Ooh, how I've missed
หยิบมา
โหเพื่อนเล่นไม่เป็นนี่หว่า เพื่อนไม่มีแม้กระทั่งอาวุธฮัลโหล
I call this one
ว่าแล้วเลือดมันลด
ฮะ
the Ash Gash.
มันสู้ไม่เป็น
จบแล้ว
มันเพิ่งหยิบมันเพิ่งได้ค้อนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราอัพเลือด
เฮ้ยพี่กล่องไฟกล่องหนึ่งตรงนี้ ใช่พี่เพื่อทำสเตอร์แตกผมเดาออกเลย
สอง ก็ใช่ไงรออะไรอ่ะ อ๋อโดนผีวางแถบเหรอ
There's no stopping me now.
ใช่
เก็บกระสุนกัน โอเคตรงนี้เคลียร์ไม่มีอะไรแล้ว
แต่ขึ้นจะบนก่อนพี่เปิดมีของ มันอยู่แถวนี้เองพี่ ต้องหาแผนที่
Every bastard's got one of us.
เพื่อนเล่นไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย
Patch him up.
ยืนให้มอนตีเลยอ่ะกูงงเหมือนกัน
โอ้โหโอ้โหเลือดออกโอ้โห นี่กล่องมันกล่องฟ้า
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหให้เวล
กล่องฟ้าเหรอเฮ้ยเพื่อนล้มอ่ะ
ตีเลยเนี่ย
I can bag.
ใช่พี่
โอ้โหอย่างงี้สวยแล้ว
แบกอีกแล้ว
แบกเพื่อนไงไหวเนี่ยเพื่อนเล่นอย่างเงี้ยฮะทุกคนดูเลย ชุบให้ชุบให้
This isn't over.
โอเค
Somebody help me up.
ไม่รู้บอสมันจะมาเอาหรือเปล่านะ เฮ้ย
On your feet and stick with me.
อยู่โอเค
ผมเดาแล้วเล่นเล่นอย่างนี้ตามคอนเซปต์เดิม ตายแล้วออก
Hello, gorgeous.
กล่องฟ้าอะไรอยู่ไหนนะต้องเอา skill หนักๆแล้วว่ะ
ข้างบนพี่ข้างบน ข้างบนเลยพี่ เอาเบอร์
บนสุดเลยเหรอหรือว่าชั้นรอง
ใช่
โอเคเห็นแล้ว
Move.
โอเคไม่น่าเหลืออะไรให้แล้ว
โอ้โหเพื่อนเอ้ย
ล้มอีกแล้วเหรอ
ใช่
แย่แล้ว
First piece of the map has been found.
มันปั๊มเวลไว้ต้องเดินเกมเร็วเลยพี่ตอนเนี้ย
Continue and find the next.
I have marked something of significance for all to see.
โอเค เมลี เต็ม เลือด เต็ม
My tongue is numb.
ต่อเราจะมาคอยชุบมันไม่ไหวนะเนี่ยถ้ามันไม่ตามเราก็เรื่องของมันแล้วนะตอนเนี้ย
เอาแล้วพี่
เกมจะช้านะ
เกมช้าหน่อยพี่ผมบอกเลยผมอ่ะนั่งรถเลยกันพี่เดี๋ยวไป
โอ้ยอีกแล้ว
นู่นเลย
Come get some.
มันอึดไงวะตัวใหญ่อ่ะจีห่ำมันไปดิ พี่กำลังตามไปต่อเฮ้ยโอ้โห
โอเคพี่
มันสร้างแต่ตัวนี้ออกมาว่ะ ไอตัวอ้วนเนี่ย ตลอดเลย
มันได้เวลเพิ่มเยอะอะ
เพื่อนตายแน่ต่อถ้าผีสิงพี่เพื่อนตายนะ พี่แรงพี่แรง
พี่ลูโมพี่ลูโมลูโมพี่
ลูกโม่อะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะ
ลูโมปกติพี่สีขาว
พี่มีแล้วพี่มีแล้วได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้ต่อมึงอยู่ใกล้กูไปดิเดี๋ยวมันยิงเพื่อนตายน่ะ
ได้พี่ได้พี่ไปขึ้นรถเลยพี่ มาเร็วมา ทำไมมา
รอเพื่อนอ่ะ
I can't do this anymore.
ไปแล้ว
มันล้มอีกแน่ๆอยู่แล้วอ่ะพี่ก็รู้อยู่
ไม่รอแล้วเรื่องกินเลยดีกว่าพี่
มันเล่น hunter แต่มันไม่ใช้ปืนเลยเล่นไม่เป็นอ่ะ เราไปลองคนเดียวไม่ได้นะเว้ยมันไม่ไหวหรอกต่อใช่ปะล่ะ
ใช่พี่เราโดนเลยพี่
แค่นี้เราก็แย่แล้วอ่ะแค่มันไปเล่นฟาร์มเวลให้ผีเราก็แย่แล้วอ่ะ ผีเลเวล9แล้วนะยังเพิ่งได้แค่ชิ้นส่วนแผนที่แค่ชิ้นเดียวเองอ่ะ
อืม
Dispatched to the underworld.
เราต้องเดินเกมแล้วต่อ
ได้พี่ได้
Your group now holds an additional piece of the map. Well played.
พี่มูฟเลยพี่ ต่อไปเดดเอ็นโอเคจุดฟาร์มดีเลยข้างหน้าเราพี่
เฮ้ยข้ามไม่ได้วะ ต่อไปหาแวะไฟก็ดีนะเดี๋ยวจะยุ่ง เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
นี่พี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
แวะได้แวะ เดี๋ยวจะยุ่งเหยิง หลังเข้า
Why are you doing this?
อืมโอเค
อีโมดไปเลย
End
มีกันอยู่2 คนเหรอวะ
เออ
เดี๋ยวพี่ขอก่อนนะเนี่ย
เอาผมเก็บไปแล้ว
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วพี่
For your elegance, I shall see you dead.
มาพี่มามูฟเลย
ไป ต้องหาอีกส่วนหนึ่งให้เจอ ไปที่เดดเอ็น
นี่ถึงแล้วพี่ แยกเลยพี่
แยกหาเลยดีกว่า
Bask in illumination.
เดินเกมเร็วก่อนเลย
เฮ้ย จากไหนเนี่ยไอ้หนุ่ม มาจากไหน โอเคได้ก่อนละ ผมมาเรื่อยๆเลยว่ะ อะไรเป็นอะไรกับพี่
I call this.
ฮะเป็นอะไรกับพี่ มึงก็รู้
ไม่ต้องพ่น
ถ้าลุงแอด มึงก็รู้ว่าถ้าลุงแอดใช้เลื่อยแล้วจะเป็นไงนะไอ้หนุ่ม บ้านพี่มีนี่นะต่อ
บ้านผมก็มีกล่องนี่
มีกล่อง
ฟ้า
อยู่ชั้นบนเหรอวะ ดาบเอ็กคาลิเบอร์ กล่องอยู่ไหนน่ะ นอกบ้าน โอเคกล่องฟ้านะ
โอเคพี่ โอเคตรงนี้มีเลือด
เฮ้ยโอเคได้ ปืนแก๊ปฟ้า
Ooh, how I've missed these.
สวยเลย
You just pushed me a little.
บ้านต่ออยู่ไหนอะ
สวย อยู่ตรงข้ามเลยพี่เดี๋ยวพี่ค่อยวนไปตัวยูก็ได้
เจอแล้ว
I don't want
เพราะบ้านนี้กับกระสุนปืนพกเยอะเดี๋ยวผมเก็บไว้รอแล้ว
อันนี้เพื่อนเจอเบาะแสป่ะน่ะ
ยังพี่ยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวละ
You have the final piece of the map, revealing the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger. They are key to your success.
มา บ้านต่อบ้านที่มีกล่องพยาบาลใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ชั้นไหนชั้นบนชั้นล่าง
โอ้พี่มันมาแล้วแม่งเอาเพื่อนอย่างเดียวเลยพี่ยังไงผมว่า
You better catch it.
แล้วมันฟังไว้กับเพื่อนพี่
Close ranks.
ชั้นบนชั้นล่างอ่ะกล่องมึงอ่ะ ได้ยาละ มันมาแล้วสินะ
บัฟเลย อืม
โอเคกูยังไม่เจอกล่องเลยต่อ
อืม
กล่องมึงอยู่ไหนเนี่ยนอกบ้านหรือในบ้าน
มันอยู่นอกบ้านพี่ใช่นอกบ้าน
Oh crap, now I gotta do twice the work.
ไปเอาช่วยมัน ก่อนดีกว่าไม่น่า ไหวนะ อย่าไปเล่นในบ้านดิมันเล่นไม่ได้หรอก
ไอพี่แต่ว่าต้องบวกแล้ว
โอ้
อืม
บอสมาก็ไม่บอก
บอสมาไงพี่ที่ผมบอกอ่ะ
มึงบอกว่ามันมาแล้วแต่มึงไม่ได้บอกว่าบอสมาไอ้ชิบหาย
อ๋อพูดผิดโอเค
กูก็เลยไม่ได้โฟกัสไงกูก็เลยไม่ได้มาช่วยไง
อ๋อ
เออถ้ามึงบอกบอสมากูวิ่งไปแล้ว กูคิดว่ามอนธรรมดาว่าไหวอะไรอย่างงี้
มาพี่เอามูดีกว่าพี่
ไหนว่านอกบ้านมึงไม่เห็นมีสักกล่องเลยอ๋อนี่ไงเจอละ
<laughs> There's no stopping me now.
สำคัญนะดิ
เอาพี่รีบมูดีกว่าพี่ไปเราต้องเดินเกมแล้วตอนเนี้ย
ไปดิไปดิไปดิ go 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 ไปเลย
มันไป
เอาตรงนั้นก่อนเลยไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนเลย
อืม
ยาสองโล่สองไหวชิว เฮ้ยไอ้เหี้ยต่ออย่างงี้แก
มันล้มได้ไงวะเนี่ยโอเค มันไม่ควรล้มแล้วจริง
กูเห็นคนขับกี่คนก็ไม่เหมือนมึงนะมึงเอียงขวาตลอดขับอะเป็นไร
<laughs> หนักพี่หนัก
ใครไปชุบเพื่อนวะอีกคนนึงไปชุบเหรอ
ความเร็วมันเร็วเกินไปใช่ ต้นไม้ต้องห้ามอยู่เลย
กันมันสิงกูว่ะเดี๋ยวกูไปจุดไฟแป๊บนึง
นะพี่ผมเปิดละ
มึงเอาก่อน เลย
The survivors have begun to collect the lost pages of the Necronomicon.
มันเข้าสิงกูได้ทุกเมื่อ
Be vigilant. Spirits of the book will stop at nothing to halt this process.
โอเค เราต้องผิงไฟกันนะน้องๆ เสริมเกาะเข้าไป
แม่งเอาเพื่อนอย่างเดียวเลยแม่งอ่ะ
มันฟาร์มเวลกับเพื่อนนะเนี่ยตอนเนี้ย มันเป็นหรือเปล่านะฮะว่าเราของเราอะ เราเป็นหรือเปล่าเราอะ
นี่ไงไม่เอาแต่เพื่อนอย่างเดียว
That's the end of that.
มา
มาสิเพื่อน
You know, I'm not normally
โหเลือดอาบจัด
โอเคเรียบร้อย
อุ้ยกระเด็นเลยเหรอ กูจัดมันกระเด็นเลยเหรอวะ
อะไรพี่
เหมือนกูมีสะท้อน damage อะกระเด็นเลยอะ
มันก็เหมือนกันพี่ ฮะ
เหมือนกูมีสะท้อน damage
แต่ว่ามันอัพ perk แต่ว่าตัวนี้ perk แน่น
น่าจะ perk กูเริ่มแน่นแล้วไง เหมือนบล็อก damage
Feeling better already.
cancel emote ครับทุกคน มันจะแบบเร็วมาก เดี๋ยวบอสน่าจะออกมาเร็วๆนี่แหละ
อืม โอ้คนโดนสิง
เนี่ยมันจะเร็ว
โอ้ย อืม
สิงเหรอ
โอเคผมจุดไฟก่อนพี่ ให้สิงผมต่อไป
Honey,
ไหนล่ะมัน เร็วมันเร็ว
you got real ugly.
ไม่ต้องรอ emotion เพื่อนอย่ายืนเอ๋อดิเฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว <laughs> ว่ามาเนี่ยพี่ เอาเพื่อนก่อนเลย
กูเอง
Hey, hold your fire, Annie.
มึงรังแกหมอกูมึงรังแก
ไง
hunter กู กูเลื่อย
โอเคผมชุบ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 
ตาย
We're all pretty busy,
ชุบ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 
but I could really use some help here.
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
สิงเหรอสิงตู่เหรอเราอะ
อืม
สิงตู่เหรอ
เออโอเค
รู้จักเปล่ามอเตอร์ดำแดงไงไอสัตว์ <laughs> รู้จักมอเตอร์ดำแดงเปล่า เพื่อนก็เพิ่งหัดสู้นะก็เข้าใจแหละแต่คือผมเล่นผมรอไม่ได้ ถ้ารอแล้วเกมมันจะตึงกว่านี้ เยอะ
ใช่บอกเลย
เราก็ต้องเล่นเราก็ต้องเดินอ่ะจะหาว่ามาทิ้งมาถึงอะไรไม่ได้นะ
Secured the lost pages of the Necronomicon,
เราทำเพื่อทุก คน
exceeding my expectations
ใช่ คือถ้ามัน รู้ว่าเล่นไม่เป็นมันควรจะตามเพื่อนกัน
and giving hope to my lost soul.
ด้วย คำนึงไว้ก่อนเลยเพื่อนน่าจะเล่นเป็นไว้ก่อนเลย
โอเคพี่งั้นเรา
Ready to kick it up a notch.
ฟังก่อนพี่ขอเรานอนแล้วตอนเนี้ย
ฟาร์มได้นะกูไม่ต้องฟาร์มอะไรมากมายอ่ะ
ไปเลยไป
เอาเลย โดนสิงว่ะโดนสิงสู่ว่ะ หาจุดไฟก่อนดีกว่า
พี่ยานี่ยา
เอาเลยยาเต็มยาเต็ม มีแค่เกาะนั้นแหละ
เต็มพี่
เฮ้ยจุดไม่ได้
อืมเพื่อนมาเอาไปยา
ให้เพื่อนเอาไปเลย
ไปซะใช้เลย
เฮ้ยแล้วอะไรอ่ะเฮ้ย
You just pushed me a little too far.
I don't want any.
ให้ตายสิฉันผิงไฟอยู่แล้วมันยุ่ง อะไรกับฉันน่ะนะ
This is gonna get messy.
กูวิ่งไปตรงไอ้นี่นะไปเคลียร์ตรงดาบเลยนะไหว
ได้พี่ไปเลยพี่เพราะผมก็ค่อยไปเอ้ยตรงนี้มีกล่องพี่
เชล
กล่องขาว
ฮะ ไม่เป็นไรกูเหลือ skill กูไม่ต้อง up แล้วเหลือแค่เอาไอ้นี่ความกลัวเฉย
โอเคได้พี่
ไหวอะ ที่เหลือตันหมดละ ชิวๆแต่ผี21แล้วว่ะผีก็ได้เรื่องอยู่นะ
ตึงตึงอยู่พี่ตึงอยู่
เฮ้ยเอ้าโอ้เพื่อนไม่เคลียร์ให้กูเลยไม่เคลียร์เวให้กูเลย
You made me do it. Like a hot chainsaw for the Jedi.
ว้าว โดนหลอก โอ้ my god มียาตรงนี้
ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่ โอเค
The Kandarian dagger is nearly yours. Summon your
ขอบคุณเลดคนดูด้วยครับ
มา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 
courage and stay close.
ขอบคุณครับบอสมามาดิ
เอาเพื่อนก่อนเลย
มาดิ เดี๋ยวแดกยาก่อน
Bring me some meds.
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
Right now.
กูมั่นใจ กูมั่นใจ กูมั่นใจอีแก่นมยาน
เออ
แตกไปดิไอ้เหี้ยแตกไปดิ
อืม
ขอแล้วกันเกาะ
โอ้เพื่อนโดนสิงเพื่อนโดนสิง อืมโอเค อืม เรียบร้อยเพื่อนหายละ
ทุกคนโอเคเปล่าอยู่ดีเปล่า
อยู่ดีอยู่ดีพี่
อยู่ดีนะ
Shemp makes you feel good.
กูนุกกับเพื่อนขอหน่อยละกัน
Next one to use primates.
ขอหน่อยละกัน
เพื่อนลูกอีกละเรียบร้อยเอี้ย
เหี้ยเพื่อนลงโคตรบ่อยเด้อ
ลูกคนทั้งเกม
มันล่วงบ่อยไปไหมเพื่อน
Gonna be fine.
มันบ่อยไปไหม
buff damage พี่เอาเลย
มา
Old name from the future loudmouth braggarts.
มาดิ ให้น้องเขามาดิ มันจะอึดอะไรมันจะอึดอะไร อึดหรออึดหรอนี่นี่
อืม
One and only Shemp.
นี่ไงมึงลุงแอดเบิร์นยับ นัวว่ะเริ่มนัวว่ะ
Hey, hold your fire, Annie Oakley.
โอ้โหเลือดเต็มจอกูเลย
เรียบร้อยหนึ่งตัว
โอ้ยอึดจัดไอ้เหี้ยนี่
อืม
อึดแท้เว้ย ตาย
เรียบร้อย
โอ้มัน summon แต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยว่ะ
Somebody's down. Close rank. Can't take it anymore.
เออเพื่อนลบอีกแล้วเพื่อน
สิง เฮ้ยต่อมันสิงเพื่อน
โอ้โอ้โอ้ย
ชุบดีชุบดีเดี๋ยวมันล้มเร็ว
Man, I must hold the world record for supernatural bend.
เอ้ย บัฟไป
สิงสู่เหรอสิงสู่เหรอบาหยัน
เออ
ไอ้เหี้ยบาหยัน
เออ
มาดิ สิงสู่เหรอสิงสู่เหรอ
เออ โอเค
เฮ้ยสิงกูไอ้ต่อ
โอชิมาละเออ
เฮ้ยแรงนะแรงนะ แรงนะแรงนะ
เออ
สวยสวยสวยหลุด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 
เออ
ยังไม่เคลียร์อีกเหรอวะเนี่ยจะเคลียร์ละ
โอเคแล้วพี่เรียบร้อยเคลียร์
You have obtained the Kandarian Dagger,
โอ้ my god
legendary artifact with power to burn undead flesh.
เออ
Somehow I feel
โอ้ยเป็น skill เต็ม
เฮียกูบัก
stronger.
โอ้โหเป็นหมื่น
Both the lost pages
โอ้
ไอต่อ
and the
ย
damage เป็นหมื่นเลยเมื่อกี้
Kandarian Dagger have been collected.
อุ้ย
Now,
เฮ้ย
เยอะไป
prepare yourself to battle the
เป็นหมื่นเลย
โอเคเดี๋ยวผมต้องเดินฟาร์มหน่อยพี่ไม่งั้นของไม่พอ
ได้ยังไงอ่ะ
damage bug พี่มันมีผมจำได้ว่ามันมี damage bug อยู่พี่
เฮียเป็น
โอเค
Oh, all right.
หมื่น
ไป ฟาร์มในแก๊สกันพี่
Here we go.
ตอนเนี้ย
Just point me at the bad guys.
หาของก่อน
มีคนหนึ่งมาชุบมาแล้วเนาะ
My vitality is
ใช่
ใหม่จะจัดๆไอ้คนหนึ่งอะ
restored.
โดนสิงจน ได้
Heard enough for you? Try this. Oh!
เยสเค มีบ้านหลังอื่นปะวะ
ขอเลือดหน่อยสิ
ไปฟาร์มในปั๊มนะ
ได้พี่ฟาร์มไปปั๊บเลย พอเพื่อน
The ugly bastard's got one of us.
เพื่อนเราอีกคนหนึ่งมันก็ปวดหัวกับไอ้ เพื่อนคนนั้นเนี่ย
Patch him up.
ล้มคนเดียวทั้งเกม MVP ไปเลย
มาเด
We lost a friend, but this ain't over.
ข้องใครข้องใจอะไรหรือเปล่า
Not by a long shot.
ก็ข้องก็มาแค่นั้นแหละ ลุงแนทจับเรือแล้วก็บอกเลยเร็วๆนะว่า ก็จริงอะไรจริง
Go ahead and run. Run home with your tail between your legs.
ไม่อยากใส่แอนิเมชันมัน เสียเวลา
Go cry to mama.
ไม่มีอะไรเลยว่ะต่อเนี่ยอยากได้ก่อ
มันไม่มีอะไรมาพี่
Man, I must hold the world record for witnessing
Soul onto the altar.
ตอกจนได้
supernatural death.
<laughs> ตามคอนเซปต์
เพื่อนออกเกมไปแล้วกูสาเบรกไอ้เหี้ย บ้านหลังนี้แล้วกัน
พี่ เราต้องฟาร์มให้ฟูเนี่ย
อุตส่าห์แบก มันออกเกมเฉยเลยทุกคน เหี้ยที่ผาย
What hellion lurks in the darkness?
มันเป็นเป้าไงล่ะ ได้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเราไป
โอเคตอนนี้น่าจะได้อยู่นะ เกาะเต็มยา2ก็ได้อยู่นะ
อะไรพี่ แต่ผมไม่มียาพี่ตอนเนี้ย
ยาสอง
ไม่มียาหนึ่งมียาหนึ่งพี่ยาหนึ่ง
ฮะฮะ
ได้พี่หาเดี๋ยวหาพามา
โอ้ผีจะ30แล้วไอ้ต่อ แล้วเหลือ3 คน
เราก็ต้อง ใช่เราก็ต้องฟาร์มของอะพี่ ไม่ฟาร์มไม่ได้อะ
คือตอนนี้มันไปเก็บเลเวลกับอีกคนนึงอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่พี่คือไอ้นั่นอะมันแม่งฟาร์มเวลกับไอ้คนที่ออกไปล้วนๆเลยพี่
โอ้โหเฮียเลเวลมันโคตรสูงอ่ะ เพื่อนมึงทิ้งขี้
โอ้โหพี่เพื่อนไม่ได้หรอกพี่
เพื่อนน่าจะตายว่ะ มันไปบู๊คนเดียวเลยต่อ
ดาบโอเคดาบ มา
ไปปะกูว่าไปเอาเลยดีกว่าว่ะต่อช็อตเนี้ย
Impressive blade.
ได้พี่มา
เพื่อนมันไปคนเดียวเลยมันห้าวมันอะไรของมันวะเฮ้ย มันไม่เล่นไม่ดูเพื่อนนะครับเนี่ยคำว่าทีมเวิร์กมันไม่มีไง ไม่ไหวไง แล้วเดี๋ยวพอก็แพ้เหลือ2 คนอ่ะ ไม่ไหว
Casualty.
ล้ม
Close ranks.
ไงล้ม
รออะไรอ่ะที่เล่นไม่มองเพื่อนเลยอ่ะ อีกคนนึงก็ออกโอ้โหเซ็งยี่ไหม
ใช่ คือ อีกคนนึงนะคืออีกคนนึงก็น่าจะรู้แล้วว่ากูควรตามใครดีที่สุดแล้วอะ
มันควรจะเอ้ยตรงนี้ฟาร์มแล้วนี่ มันควรจะโฟกัสหน่อยเว้ย
เอาพี่งั้นไปเลย
Let's do this with the lights on.
คือมันไม่โฟกัสเลยอ่ะ เกมมาเล่นเป็นทีมนะไม่เล่นโซโล่เฮ้ยตรงนี้มียานะ
โอเคพี่มั้งไหน
ไอ้ต่อมียากี่อัน
มีอันเดียวพี่
เอาไป คนละ2นะทางนั้นอ่ะพี่มี 2ลุยเลยดีกว่า
โอเค
ช้ากว่านี้ไม่ทันการนะ
ไป
เอาเพื่อนมันยังไม่ได้ไปตรงบอสเลยนี่หว่า
Why are you doing this to me?
เดี๋ยวไปชุบมันมาก่อน
ใช่พี่มันน่าจะโดนบอส
กูจะโดนสิงสู่ไอ้ต่อ
Oh, crap, now I gotta do twice the work.
The light of our victory has dimmed.
โอ้โหแข็งแรงเลย โอเคผมไปช่วยเพื่อนกัน
ไปเลยไปเลย กูจะโดนสิงไอ้ต่อเฮ้ยสิงกูแล้วสิงกูแล้ว
พี่มาละ
แย่แล้วไอ้สัตว์
Your savior serves our dark army.
ยิงก่อนยิงก่อน สวย
อืม
หลุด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 
เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนพี่
เพื่อนมีเกาะด้วยโดเกาะเพื่อนก่อน ยาเพื่อน
โอ้ย
มันต้องจำเป็นว่ะ ต่อไปชุบเดี๋ยวพี่เอง
เหี้ยละวงบีบอ่ะพี่รู้ทันหรือเปล่านะ ไม่ได้เหรอพี่วงบีบว่ะ
ที่อื่นก็มีไม่ใช่เหรอ
เราดูไปที่กัน
โหส่งเวลากูจัดมีรถปะหารถที่ไหน
เออ มี ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
Folks, you're gonna want to take a look at this.
โอเคผมยาสาม พี่ไหวไหม
โห1-1อะแม่ง เฮ้ยต่อมันบีบกูแล้ว
วิ่ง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 อ้าววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยสัตว์ จะตาย บีบว่ะ
เฮ้ย
กลับมาก่อนต่อ
โอเคโอเคโอเควิ่ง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 
สวยไรเฮีย มีที่ชุบป่ะแถวเนี้ย ต้องมีดิ เก็บวิญญาณมาแล้วใช่ไหม
ใช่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  โอเคพี่เดี๋ยวผมขึ้นรถก่อน
มึงไปชุบเลย ไปด้วยกันดีกว่าต่อช็อตเนี้ย เฮ้ยกูโดนสิงมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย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 
มาละ ผมชอบผมชอบชอบชอบ
กูโดนสิง ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
โอ้ย
ลูกโม่
Hey, a man's body is his own
หลุดหลุดหลุด โอ้รถพังว่ะ
ไม่มีที่ชุบพี่ไม่มีที่ชุบเลย
property.
โอ้โหเรียบร้อยต้องเอาแล้วว่ะต่อ
เอาแล้ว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 
โอ้โห
All right, you
ไหวยังไงวะน่ะ
screwheads.
ต้องจี่ไปด้วยต้องอะไรไปด้วย
ต้องกี่ใช่
เย้ย ทุกคนเพื่อนมันทิ้งขี้
บอลบอลบอลมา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 
มันลากมาหากูลากมาหากู
โอเคโอเค ผม buff ผม buff ผม
Why are you doing this to me?
buff ผม buff ผม buff
บัฟเลยบัฟเลย ครึ่งหลอดแล้ว
โอเค
สไตล์ สวย
โอเคจี
จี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  จีก่อนดีกว่าถ้าจีเสร็จแล้วมันจะง่ายต่อ
โอเคโอเค ลบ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 โอเค
มันเอากูอ่ะ มันเอากู
พี่ไหวไหม
ไม่รู้กูไม่รู้
โอเคเสร็จแล้ว step หนึ่ง
กูได้แดกยาอยู่ cover กันไว้ cover กันไว้
โอเค ได้อยู่ได้อยู่
อีกท่อนเดียวอีกท่อนเดียว
จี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 
ไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
Bag.
โอ้ยโอเคผม buff ผม buff ผม buff ผม buff
เอากูใหญ่เลยนะมึง รอ skill กูก่อนเถอะ มันนิ่งแล้ว
โอเค
มันนิ่ง จีจีจี
จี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 
โอ้เพื่อน
ลบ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 โอเค
กินยาอะไรดีกว่าวะเดี๋ยวไม่มีโอกาสกิน
Chimps.
กินเลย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 โอเคโอเคเรียบร้อย
เซต เคลียร์มอนก่อน
กินเลย
คุ้มกันเลย มา
Protect the Necronomicon with your life. It's the only way to end this nightmare.
มาที่นี่ก็ไม่ยากแล้วพี่
ไม่ยากแล้วตอนเนี้ยเคลียร์มอนรอบๆอยู่ เฮ้ยไอตัวนี้มา เดี๋ยวบอสต้องมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
น่าจะไหว
ไหวพี่ไหวไหว
เหลือยา2กระปุกอะเหลือป่ะต่อ
ผมเหลือกระปุกหนึ่งได้อยู่
ได้อยู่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  เก็บเลยเนี่ย
ไหนพี่ไหนยา
ต่อยาไปต่อ
โอเคโอเค
มาดิไอสัตว์ ตรงนี้มียากระปุกหนึ่ง
เฮียเพื่อนอีกคนหนึ่งแม่งรู้แล้วแม่งโคตรแบกอะตอนเนี้ย
มาดิบอสอะขอให้มาเถอะ มาแล้ว
มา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 พี่มามาบับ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 
อันตีละอันตีละ
โอเคอันตีตี อืม
มา มาดิ ไอ้แก
เออ
ไอ้แก ไอ้แก
เออ
ไอ้แก
เออโอเค
มึงมาขอให้มึงมา มันสิงตูเอาตัวนี้ก่อน
โหลดโหลดโหลดกระสุน
50 วิกูก็ชนะมึงแล้ว50 วิ เอาดิ มาดิ
อืม โอเค
มีอีกไหมมีอีกไหม มาขอให้มึงมา
สิ่ง
มันจะเอาสมุดต่อสมุดขึ้นแล้ว
โอเคโอเคได้อยู่พี่ได้อยู่
cover สมุด cover สมุด ตัวนี้มันอึดว่ะแต่โจมตีไม่แรง
เออ
ตายกินยาอะไรก็ได้ต่อ กันเหนียว
โอเคพี่กินกันยา
ยาเยอะ
อืม
แล้วแต่กูให้มึงสิงตู่
โอเคผมบัฟผมบัฟแยง
9 วิ 9 วิกูชนะมึงแล้ว
คือ
มาดิไอสัตว์ หูบัฟแล้วโคตรแรง
เรียบร้อย
สวย จีจี
โอ้โหยังโคตรแบกเลยพี่
เยี่ยเอาเรื่อง ผีแม่งเวล30 กว่าๆแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวว่ะเพื่อเล่นอย่างนี้
พี่ไงโคตรแบก
เหนื่อยดีนะตัวสองตัวที่เราเล่นกันมัน cover กันอ่ะ มัน combo กันอ่ะโอ้โห
ใช่
damage 80,000
I dare not assume you will manage to close the breach.
โอ้ damage พี่